รู้ได้ใช้เป็นวันนี้จะพูดถึงการเช็ค GPS เบื้องต้นนะครับ ในกรณีที่ GPS ไม่ทำงานนะครับ อยู่หน้าจอเกิดอาการค้าง หรือไม่แสดงตำแหน่งปัจจุบัน ว่ามีวิธีการเช็คเบื้องต้นยังไงก่อนที่ทางช่างของเราจะมา หรือว่าถ้าเกิดกรณีช่างอยู่ไกล เราจะมีวิธีการแก้ไขเบื้องต้นยังไงวันนี้จะมานำเสนอรายละเอียดให้ฟังกันครับ อันดับแรกนะครับลองเปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมาพร้อมที่จะสตาร์ทและให้สังเกตดูนะครับที่รูดของเราเนี่ยไฟติดปกติหรือเปล่า อย่างกรณีเปิดมาแล้วปุ๊บไฟเครื่องรูดติดปกติ กรณีนี้ให้สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าสายไฟจะไม่มีการหลุดนะครับต่อครบวงจร ถ้าเกิดว่ากรณีไฟติดปกติก็อาจจะเกิดปัญหาในตัวเครื่องของ GPS เอง ดังนั้นเราก็จะต้องไล่สายลงไปตามสายของเครื่องรูดบัตรนะครับ ซึ่งมันจะวิ่งเข้าไปหาตัวเครื่อง GPS เมื่อเราเจอเครื่อง GPS แล้วนะครับ ก็ทำการปิดเครื่อง แล้วก็ปลดซิมออกมา GPS เนี่ยจะมีซิมอยู่ ซึ่งก็เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับ บางรุ่นนะครับก็สามารถเปิดออกจากนอกกล่องได้ แต่บางรุ่นนะครับอาจจะต้องเปิดขันน็อตเอาตัวแผงวงจรออกมา ซึ่งซิมจะอยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ของบริษัทจะไม่เหมือนกันแต่พยายามเอาซิมออกมานะครับ เพราะว่าสาเหตุหนึ่งซึ่งมักจะเกิดขึ้น นั่นก็คือความร้อนที่อยู่ในวงจร หรือว่าซิมอาจจะมีการขยับเคลื่อนที่ได้นั่นเอง ส่วนในกรณีที่ไฟเครื่องรูดไม่ขึ้นเลยนะครับ หลังจากที่เราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วไม่มีเสียงร้องเตือนอะไรสักอย่าง นั่นมักจะเกิดจากสายต้องมีสายไฟเส้นใดเส้นหนึ่งหลุด ซึ่งหลักๆแล้ว GPS เนี่ยจะใช้สายไฟอยู่3เส้น เส้นแรกก็คือที่เป็น สีสัญลักษณ์สากลคือเส้นสีแดงนี้จะเป็นสายไฟตรงนะครับ ซึ่งต่อเข้ามาในตัว GPS เพื่อเลี้ยงตัว GPS ตลอดเวลา สายเส้นหนึ่งสีดำตัวนี้จะเป็นสายกราวหรือสายดิน อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสาย ก็คือ สายไฟ ACC ซึ่งแล้วแต่ของบริษัทเนี่ยสีไม่เหมือนกันครับ แต่หลักๆเนี่ยก็จะใช้อยู่ 3 เส้น ท่านลองไล่ดูนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าสาย 3 เส้นตัวเนี้ยนะครับ มันต่อปกตินะครับ ถ้าไล่ดูแล้วมันต่อปกติ เหลืออยู่อย่างเดียวแล้วนั่นก็คืออาการกล่องมันเกิดอาการช็อตขึ้นมา ซึ่งอันนั้นก็ต้องส่งให้ทางบริษัททำการแก้ไขนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่